ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ เอ่อ Funny and Happy ของเรานะคะ ก็ เอ่อ จะมาชี้แจงนิดนึงว่าเราจะ เอ่อ เปลี่ยนชื่อเพจนะคะ คุณพ่อเป็นอะไรคะ
เป็นคนบ้านๆฮะจาก Funny and Happy เพราะว่าเวลาคนเขา search หาน่ะมันจะมีอยู่หลายช่องที่ชื่อเหมือนกันเลย Funny and Happy ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคนบ้านๆครับ
ค่ะ จะได้ไม่ เอ่อ หากันง่ายๆนะคะ ช่องของเรา แล้วก็เผื่อจะได้ติดตามกันยอดวิวเยอะๆหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นเพจ คนบ้านบ้านแล้วนะคะ ค่ะ อ่า เพจวันนี้ของเรานะคะ ก็จะนำเสนอนะคะ วันนี้ น้ำพริกหนุ่มนะคะ อันนี้ เอ่อ เป็นของชอบของที่บ้านเลยนะคะ ก็ลูกๆชอบทาน จะไปเหนือซื้อมาทิ้งก็ลำบากก็เลย อ่า ทำทานเองเลยนะคะ ส่วนประกอบไม่ยากนะคะ อันนี้เราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะคะ แต่เดี๋ยวขอชิมก่อนนิดนึง นะคะ ทานกับแคบหมูนะคะ คุณพ่อทาน ทานกับแคบหมูกรอบๆนะคะ บางทีต้องไปถึงเชียงใหม่เนาะ หรือไม่ก็ถ้าซื้อเราก็ไปซื้อแบบเป็นขวดที่เขาสำเร็จรูปมา แคบหมูกรอบๆนะคะ ทานกับน้ำพริกหนุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะคะว่า เอ่อ ทำยังไงไม่ยากเลยค่ะ
เดี๋ยวติดตามชมครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ เอ่อ คนบ้านๆนะคะ ก็จะมาทำ เอ่อ เมนูที่ เอ่อ พื้นบ้านเราเลย หาทานไม่ยาก น้ำพริกหนุ่มนะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีพริก นะคะ พริกชี้ฟ้า พริก อ่า เราก็มีสองสีเลย ถ้าเราจริงๆเราเอาสีเขียวหมดก็ได้เนาะ แต่ทีนี้ว่าให้เป็นสีสันเราก็เลยจะ อ่า มีเอาพริกแดงด้วยนะคะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็ กระเทียมนะคะ ส่วนผสมแค่นี้เอง แล้วก็อาจจะมีเครื่องปรุง น้ำปลา น้ำตาล น้ำปลาร้านิดนึง เนาะ อ่า เดี๋ยว เอ่อ คือที่บ้านชอบทานมากเลยทำเยอะนะ ลูกสาวชอบ ทีนี้ก็ถ้าเกิดใครทำ เอ่อ ทานแค่ถ้วยสองถ้วยที่บ้านก็อาจจะเล็กหน่อยก็ได้ แต่ถ้าเราทำเยอะนะคะ เราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนเราต้องเอา เอ่อ พวกนี้นะคะ ไปย่างก่อน ตอนนี้เราก็มาย่างพริกกันนะคะ เราก็เอาสะดวกเนาะ ย่างเตาแก๊ส เพราะว่าเรากินเนื้อข้างในมัน ย่างให้ดำๆแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งดำแบบนี้ยิ่ง ยิ่งแกะง่าย ถ้าเราย่างไม่ดำนะ ย่างเอาสวยเวลาแกะแกะยากค่ะ เพราะนี้เดี๋ยวเวลาแกะนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนแกะนะว่าเราแกะยังไง ก็ทยอยย่างไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดทุกอย่างเลย นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกกระเทียมหัวหอมที่เราย่างเสร็จแล้วนะคะ จะดำดำหน่อยเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องเอาดำๆอย่างเงี้ยเวลาแกะมันง่ายนะคะ วิธีการแกะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าเราแกะพริกเป็น เอ่อเกือบโลนะ บางทีมันจะ เผ็ดมือได้ก็เลยต้องใส่เอาไว้ แล้วก็มันจะแกะง่าย ที่ต้องเตรียมต้องมีน้ำเปล่าหนึ่งหนึ่งถ้วยนะ เอาไว้ลูดเวลาแกะมันจะง่ายนะคะ ไอ้ที่เราเห็นดำๆอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราก็แกะออกหมด นะคะ อันนี้คือการแกะนะ เนี่ยมันจะติดอย่างเงี้ย ถึงจะใส่ถุงมือหรือไม่ใส่มันก็ติดนะ ถ้าบ้านใครทานทำทานกันถ้วยเล็กๆก็ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะ มือแกะเลยมันก็ไม่เผ็ดมากหรอก แต่ว่าอันนี้มันมันเยอะ ก็เลยเนี่ย พองี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำเนี่ยนะคะ ลูบไอ้ดำๆก็จะออกไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาวางไว้ เดี๋ยวเราไปตัดขั้วทีหลังเนาะ แกะ แกะหมดเลย เนี่ยเห็นไหมคะ พอย่างดำๆแล้วเนี่ยมันมันมันแกะง่าย เอาลูดเลยก็ได้เนี่ย เนี่ย แต่ถ้าเราย่างไม่ดำนะ เราห่วงสวยเอาสวยนะ ย่างนะ มันก็จะ เอ่อ แกะยาก อ่ะ อย่างหัวหอมนะ เดี๋ยวจะให้ดูหัวหอม หัวหอมก็ต้องย่างดำๆเลย เพราะเปลือกข้างนอกอะเราไม่ทานอยู่แล้ว นะคะ เนี่ย แกะง่ายเลย พอมันเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ แกะง่าย เดี๋ยวดูกระเทียมนะ อ่ะพริกแดงก่อน แกะให้ดูอย่างละอันแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรา เอ่อ แกะเสร็จเลย เพราะว่ามัน เราทำชามใหญ่นะ มันก็จะ มันก็จะใช้เวลา เดี๋ยวคุณพ่อบ้านก็จะ ถ่ายให้อยู่นะ เดี๋ยวคุณแม่จะแกะให้ดูอ่ะ พริกแดงเนี่ย เราไว้เพิ่มสีสันนิดนึง เราก็เลยมีพริกแดง อันนี้เดี๋ยวต้องไปตัดตัดขั้วออกนะคะ อ่ะ อันนี้พริกแดง แกะให้ดูอย่างละอันก่อน กระเทียม เนี่ย ก็ต้องย่างดำๆอย่างนี้เลย เวลาแกะมันง่าย นะคะ คือเขาจะเรียกว่าย่างก็ไม่ใช่อะ ต้องบอกว่าเผาเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็แกะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แกะเสร็จแล้วดีกว่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดเอาขั้วออกก่อน ตัดเอาขั้วออก เนาะ ดู ค่ะ อันนี้เราตัดขั้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หั่นครึ่งนะคะ เพราะว่าพริกเนี่ยมันยาวมาก เวลาถ้าเราเอาไปตำเนี่ยมันจะเอ่อยาวพันกันนะ ตัดครึ่ง ตรงนี้ อ่ะ พริกเขียวเหมือนกันนะคะ ตัดขั้วแล้วหั่นครึ่ง ตัดขั้ว ตัดขั้วนะคะ เนี่ย แล้วก็ถ้าเราไปตำอย่างเงี้ยมันยาวๆนะคะ เราก็หั่นครึ่งสักนิดนึง สั้นไปมันก็ไม่อร่อย สังเกตเวลาทานน้ำพริกหนุ่มอ่ะ มันจะมีเส้นๆหน่อยนะคะ ค่ะ ทีนี้เป็นส่วนของหัวหอมเนาะ ที่เราย่างเนี่ย บางทีบางส่วนที่มันมี อ่า ดำๆแล้วก็เอาออกนะคะ แล้วทีนี้ลูกมันจะใหญ่หน่อยนะ เราก็ สะดวกในการตำ เราก็หั่นให้มันเล็ก ตำง่ายนะคะ หอม กระเทียมนี่ไม่ ไม่ต้องหั่นก็ได้เนาะ เพราะว่ากระเทียมเขาเล็กอยู่แล้ว นะคะ แค่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ตำเนาะ ตั้งแต่เราย่างพริกแล้ว โอ้โห กลิ่นพริกเนี่ยหอม น่าทานมากเลย เดี๋ยวพอเวลาเสร็จนะ โอ้โห ที่นี่ทำนะ กระปุกใหญ่เลย สองวันหมด อันนี้นะคะ หัวหอมที่เราหั่นไว้เนาะ ใส่ครกเลย หัวหอมใส่ครก กระเทียม ที่เราย่างไว้นะคะ ใส่ครกให้หมด ใส่ครก อ่ะ แล้วเอาพวกนี้ลงไปก่อน เสร็จแล้ว เดี๋ยวพริกที่เราหั่นนะคะ เราก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง อ่ะ อย่าเพิ่งใส่ลงไปในครก เสร็จแล้วเราก็ตำ ตำหอมกับกระเทียมนะคะ ให้ละเอียด อ่ะ ตอนนี้นะคะ กระเทียมกับ หัวหอมนะคะ ที่เราย่างนะ ตำไปนะคะ ก็ ละเอียดพอสมควร ไม่ต้องละเอียดยิบนะคะ เอาแค่แบบ ละเอียดหยาบนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ พริกชี้ฟ้าที่เราย่างนะคะ ลงไป ตาม
พริกหยวก
พริกชี้ฟ้านะคะ ตาม ก็ใช้เวลานิดนึง ค่ะ ก็ตำมั่งกวนกวนมั่งนะคะเอาให้ เอ่อพริกแตกตัวนะคะไม่ต้องตำละเอียดนะเพราะว่ามันแฉะตำไปเดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตาเนี่ยค่ะพอหยาบๆอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เห็นไหมคะเรามีพริกแดงด้วยมันก็จะ มีสีสันนิดนึง เพราะพริกหยวกอันนี้มัน เอ่อพริกชี้ฟ้านะคะมันก็จะแบบ เอ่อขาวเขียวขาว มะนาวเอ่อขอโทษนะคะน้ำปลานะ หนึ่งทัพพี คืออันนี้บ้านเราทำเยอะเนาะถ้าเกิดว่าใครตำครกเล็กก็อาจจะเป็นหนึ่งช้อนเนาะ อ่า น้ำตาลนิดนึง ใส่รสชาติตามชอบนะคะน้ำตาล ไม่ทานหวานเยอะ นะคะ อันนี้ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะอันนี้เราซื้อสำเร็จรูป เราใส่หนึ่งทัพพีเลยใครทานปลาร้าก็ใส่ใครไม่ทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าใครทานปลาร้านี่ก็ระวังเค็มนิดนึง นะคะ คนให้มันเข้ากัน ไม่ต้องตำแล้วนะเดี๋ยวกระเด็นเพราะว่า เราใส่เครื่องปรุงใส่อะไรไปเยอะ บ้านใครทานผงชูรสก็ใส่ผงชูรสลงไปด้วยได้นะคะ ใส่น้ำปลาร้าก็นัวอยู่แล้วนะจริงๆแล้วนะ ค่ะทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยตักใส่บ้านนี้น้ำพริกต้องใส่ชามเลยนะคะ เดี๋ยวไปทานกับแคบหมูนะคะจะอร่อยมากแย่งกันจิ้มแป๊บเดียวหมด เนี่ยอย่างนี้เลย นะคะส่วนอันนี้ ที่เหลือ ใส่กระปุกเข้าตู้เย็นได้นะคะ เนี่ย เราทำเหมือนเยอะเนาะแต่พอใส่กระปุกแล้วแค่นี้เอง ลูกกินวันเดียว หมดถ้วยพรุ่งนี้กินอีกส่วนที่เหลือหมดเลย นี่นะคะ อร่อยมากพริกจะหอมพริกหอมกระเทียมแค่เผาก็หอมแล้วอะ แล้วก็มีเอ่อแคบหมูนะหรือจะมีหมูย่างไก่ย่าง หมูทอดก็ได้ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะหรือข้าวสวยก็ได้ ปิดกระอักไว้เข้าตู้เย็นเป็นอันได้น้ำพริกหนุ่มนะคะสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวไปดูตอนทานคู่กับแคบหมูอร่อยมากค่ะ